พูดแหละทุกคนถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสนใจ มันบ่แบบมันบ่ได้ทึกแดดโดนเลยนะ ประมาณเกือบฮอดทิศแหละเฮาขังมันในคอกใหญ่อะ เอฟ ซี เขาว่าแนวใดเนาะงามอยู่บ่สี่ตัวนี่ ตัวหนึ่งพอมี กราบสบายดี เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน สิมาไล่นกออกจากแดดเพราะว่าเนี่ยคอกนี้ ตอนเช้ามากระแดดบ่ถึกนะนกแบบมันหนาวแฮง สิไล่มันออกไปพุ่นน่ะ ไปตากแดดไว้พุ่นแรงๆจึงเอาเข้าเนาะให้มันอุ่นเนี่ยนะแบบว่ามันอยู่ มันอยู่คอกนี้มันหนาวนะ มา ได้มันเข้าจากสามสี่ตัวเลย ยังจักตัวอยู่ใน ยังสองเขาสามตัวแล้วไปเอาสามตัวก็เนาะออกซับ ไปไปเข้าไป เขาประมาณสี่ตัวเนาะทุกคน ยังเหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งอยู่ในฮะกับนกดอกแตงตัวนี้มันน่าจะบ่ออกเนาะ ประมาณ สี่ตัวเนาะ ออกมาก็ไปวางตากแดดก่อนเนาะเพราะว่ามันบุทึกแดดหลายเลยโดนเลยหลายมือเลยชีเป็นทิศเลยมันมันหนาวเลย แดดก็ชื่อก็พอแต่แสงน้อยเดียวเนาะ นกก็เอาเงาเงาอยู่ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็เอาออกมาตากแดดเลย ตากแดดก็เบิ่ง เบิ่งสภาพลมเนาะลมแห้งนะหนาว สี่ตัวเนาะประมาณสี่ตัวเด้อ มีนกต่อแล้วก็นกตัวแม่สองตัวแล้วก็ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง เนี่ยทุกคน มันบ่แบบมันบ่ได้ทึกแดดโดนเลยนะ ประมาณเกือบฮอดทิศแหละเฮาขังมันในคอกใหญ่อะ มีแต่ลมเนาะแค่มันบ่ลมเฮาก็บ่ออกมาเนาะอันนี้ลมทั้งลมทั้งหนาวเอามันออกมาตากแดดจากมือเลย ให้มันมีความอบอุ่นในร่างกายแน่เนาะเพราะว่าอยู่คอกใหญ่ก็หนาวมาตลอดแต่ว่ายังตัวหนึ่งบ่ออกมาตัวนั้นไล่บ่ออกเลยยาวอะเอาแต่สี่ตัวนี้ออกมาก่อนเนาะนกอาบแดดมื้อนี้เอ๊ะนกต่อเฮาตัวนี้ทุกคนตัวหางกำลังยาวนะหางเริ่มยาวแล้วถ้ามันวิดช่วงนี้จึงได้ไปออกไปต่อไปล่าเลยเนาะโอ้ลมนี่สุดยอดเลยมื้อนี้ก็ยังแห้งนกทั้งหมดยังเหลือแต่ห้าตัวยังเนาะเฮาบ่ได้ไปเบิ่งนกทีมงานเฮาเนาะจักยังเหลือจักตัวแต่ว่าทีมงานเฮาบ่ได้ขายออกดอกมีแต่เฮาขายทีมงานเฮามื้อนั้นเฮาไปประมาณยังสิบปลายนกทีมงานเฮาแต่เดี๋ยวเฮาบ่ได้ไปหาทีมงานเฮาเป็นสองทิศปลายเลยบ่ฮู้ว่าจะเป็นแนวใดเนาะนกเพิ่น เอฟ ซี เฮาว่าแนวใดเนาะงามอยู่บ่สี่ตัวนี่ตัวหนึ่งเพราะว่ามีนกต่อเฮาแน่สังเกตเบิ่งง่ายๆเนาะตัวนกต่อเฮาหางมันบ่ทันยาวพุ่นแหละทุกคนถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสนใจยังตัวอยู่คอกพุ่นนะเฮาอยากแบ่งออกตัวนั้นเนาะเพอมันไล่มันบ่ออกมานี่เฮาอยากแบ่งอยู่ตัวนั้นแหละยังเหลือตัวเดียวตัวผู้ตัวนั้นน่ะเฮาอยากแบ่งออกอยู่เนาะแต่ว่า เอฟ ซี เฮาก็อยู่ไกลฝากให้บ่ได้นะเพิ่นอยู่ไกลเฮาฝากให้ได้อยู่เนาะ แบ่งออกตัวไอ้ตัวนั่นแหละ ถ้าวิทย์ช่วงลมหนาวนี่แหละเราจึงได้ไปเลาะต่อเนาะ ลองไปเบิ่งเพราะว่าบ่ได้ไปโดนเลยนะเดี๋ยวนี้ก็ อ่านกเฮาถ่ายขนใหม่เนาะขนหางโป่งใหม่ก็บ่ได้เอาเอาออกไปต่อเลย ก็แค่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแท้ๆเนาะ ก็ยังเหลือแต่ตัวเดียวเนาะตอนนี้เฉพาะตอนนี้เนาะ ยังเหลือตัวเดียวอยากออกอยากแบ่งออกเนาะ ตัวอยู่ในคอกอยู่น้ำนกดอกแตง ตัวนั้นแหละ อยู่นี่เฮาบ่แบ่งเลยเนาะซุมนี้เนาะสี่ตัว แบ่งก็แบ่งราคาแพงเนาะ แม่นออกมานอก ลมยังบักแห้งๆเนาะทุกคน ยังตัวหนึ่งอยู่ในคอกพุ่นแหละ ออกมาสี่ตัว ตัวนั้นไล่ออกยากบ่บ่ไล่ออกมาเนาะ มาให้เบิ่งตัวอยู่ในคอกนี่ มันหอนใหญ่หอนก้องเป็นหน้าอยู่ทุกคนแต่ว่ามันอ้าวแหบ่คือซุ่มนี่เลยซุ่มสี่ตัวนี้มันคุ้นแล้ว ตัวนี้ยังเอาอ้าวแห่อยู่เลย นี่มันอยู่กับ นกดอกแตงเขาก็บ่ได้เอาออกมาเนาะเด้ ตัวนี้เขาอยากแบ่งนะ หอนใหญ่ วังนี้วังตัวนี้อยู่ในป่ามันมีแต่ตัวห้องดีๆเขาขายออกหมดเลยแบ่งออกหมดเลยยังเหลือแต่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ ที่ว่ารุ่นนั้นเนาะเอามาน้ำเดียวประมาณจักตัวประมาณเจ็ดแปดตัวเนี่ยยังเหลือแต่ตัวเดียวเนี่ย งามได้ตัวนี้ หอนมัน หอนใหญ่หอนงามดี พออยู่ในคลองนี่มันแดดเข้าบ่ฮอดมันหนาว ลมหลายมือแหละ ทั้งลมทั้งหนาวแดดก็มีอยู่แต่มันหนาว นี่แหละ เอฟ ซี ท่านใดสนใจตัวนี้เนาะเฉพาะในตัวนี้เด้อย้ำเนาะเฉพาะในตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทตัวเดียวนี่แหละยังเหลือตัวเดียวในตอนนี้เพราะสี่ตัวอยู่อันนั้นเรายังอยากเลี้ยงไว้ก่อนเนี่ยอยากเอาตัวนี้ออกโอเคเนาะทุกคนนี่เนาะตากแดดให้มันอบอุ่นห่างกายเนี่ยนกอะมันบ่ได้นั้นโดนเลยนะมันก็หนาวโดนแหละแต่มันลมนะออกมาตากแดดกันลมแห้งเสื้อเสื้อออกก่อนนี่นี่เด้ทุกคนก็บ่ได้แห่แห้งได้นี่นกนี่สี่ตัวนี่นี่ถือว่าเราอยู่บักไกลๆเนาะมันคุ้นปานนี้นะอันนี้เป็นนกฝั่งลาวเนาะนกลาวห้องสิห้องดีรับประกันได้เนาะนกตัวนี้เคาะก็ห้องดีกินหัวอาหารตอนหัวอาหารเฮาเกลือมันเนาะสิให้เบิ่งเนาะสิสิปิ้นให้เบิ่งเป็นหัวอาหารแบบเขาเกลือเลี้ยงไก่น้อยเนาะนี่เป็นเม็ดน้อยๆเอาเนาะทุกคนเฮาสิปะมันตากแดดจักสามสิบนาทีจึงไปปล่อยเข้าคอกใหญ่เนาะอ่ะเนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเบิ่งนกมาเบิ่งนกแล้วตากไว้โดนเติบเลยเนาะยืนเรียนเป็นแถวอยู่โอ้หนาวหนาวทุกคนเลย ไปเนาะทุกคนได้เวลาเลยไปเข้าคอกใหญ่ก่อนบัดนี้นะ เข้าคอกใหญ่ก่อนเนาะ ตาก ตากประมาณสามสิบนาทีก็ได้ละ บ่ตากหลาย ปล่อยเข้าคอกใหญ่ก่อนบัดนี้ อ่ะโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ ปล่อยเข้าในคืนคือเก่าเลยเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็แรงแล้วสิอัดคอกอัดหยังก็ ตอนนี้มันก็หนาวนะอากาศหนาวก็ปล่อยมันเข้าในเลยเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน นกต่อเขาก็หางกำลังยาวช่วงนี้